บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่ จนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมือนะคะเพราะไหมจ้า เพราะเหมือนในทีวีไหมคะ เพราะอะไรนะ ว้าย <laughs> ขอบพระคุณค่ะรู้สึกดีนะคะทุกครั้งที่ชมว่าร้องเพลงเพราะ เสียงปรบมือให้อาจารย์บังหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ มือคีย์บอร์ดหนูนี่รัวคีย์บอร์ดอย่างกับรัวระนาดเลยนะคะ <laughs> รัวแบบโหสุดยอดเลย นึกว่าตีระนาดจริงนะคะโหสุดยอดเลย